Running wild, yeah, we're running wild.
สวัสดีเจ้า ลัดดางานนันชัย บริหารการศึกษารุ่นที่ สามสิบเจ็ด เจ้า เอ่อ วันนี้ก็จะมากล่าวมุทิตาจิตให้กับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เสวียนเจนเขว้านะเจ้า อ่า ท่านอาจารย์ก็เป็นบุคลากรที่เป็นคนดี มีความสามารถ มีเทคนิควิธีการสอนที่ดีแล้วก็แตกต่าง โดยส่วนตัวแล้วท่านอาจารย์จะเป็นคนที่สุขุมรอบคอบใจเย็น ที่สำคัญก็คือสามารถที่จะแก้ปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดีนะเจ้า ก็รู้สึกฮักแล้วก็ศรัทธาในตัวของอาจารย์ขนาด ก็ลูกศิษย์คนนี้ก็จะนำความรู้ที่ได้ทำเรียนมากับอาจารย์ ไปประยุกต์ใช้ในการทำงานให้เกิดประโยชน์สูงสุด ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เสวียนเจนเขว้า นักๆนะเจ้าที่เอ่อ คอยเป็นที่ปรึกษา เป็นที่แนะนำในการทำงานวิจัยต่างๆ แล้วก็ขอให้อาจารย์ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง กึดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากการแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง สวัสดีค่ะ ชื่อดี้นางสาวธนาพรธารพจน์ค่ะ กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์เสวียนนะคะ ที่ท่านได้อบรมสั่งสอน มอบความรู้วิชาคุณธรรมจริยธรรมให้กับลูกศิษย์ค่ะ อีกทั้งเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต เปรียบเสมือนแสงสว่างให้กับพวกเราชาวบริหารการศึกษาทุกคนค่ะ ความรู้ความรักสิ่งดีๆต่างๆนะคะ ที่ท่านมอบให้กับพวกเรานั้น พวกเราจะนำไปใช้ให้ให้เกิดประโยชน์กับสังคม และจะจดจำท่านอาจารย์เสวียนไว้ในดวงใจตลอดไปค่ะ ขอพระเจ้าอวยพระพรท่านอาจารย์และครอบครัวของท่านให้มีสุขภาพแข็งแรงยิ่งขึ้นไป รวมไปถึงคณาจารย์นะคะ ให้มีสุขภาพแข็งแรงและเจริญในหน้าที่การงานยิ่งขึ้นไปค่ะ ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ
สวัสดีค่ะ ภัทริยาภูมิภาคินค่ะ ก็เป็นนักศึกษาสาขาวิชาการบริหารการศึกษารุ่น สามสิบเจ็ด นะคะ สำหรับความรู้สึกนะคะ ที่ลูกศิษย์คนนี้มีต่อท่านอาจารย์เสวียนนะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้เป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์ค่ะ ท่านอาจารย์เป็นอาจารย์ที่มีจิตใจดีนะคะ มีเมตตา แล้วก็ตลอดระยะเวลาที่ได้ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะคะ ท่านก็ได้ให้คำแนะนำนะคะ ให้ความช่วยเหลือด้วยดีเสมอมานะคะ ในโอกาสที่ท่านเกษียณอายุราชการนะคะ ก็ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ และใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ เกษียณสำราญนะคะอาจารย์สุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรงนะคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์เสวียนขอให้อาจารย์เสวียนมีความสุขกับชีวิตเกษียณนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์เสวียนเนื่องในโอกาสที่อาจารย์ได้เกษียณอายุราชการนะครับก็ขอให้อาจารย์มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับแล้วก็มีความสุขหลังชีวิตเกษียณตลอดไปครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์เสวียน เนื่องในวันที่อาจารย์เสวียนเกษียณอายุราชการนะคะ ขอให้อาจารย์เสวียนสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ใช้เวลาหลังเกษียณอายุให้มีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะก็ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์นะคะ ที่ให้โอกาสให้คำแนะนำนะคะแล้วก็ให้ประสบการณ์ดีๆต่างๆนะคะในการนำไปใช้ในชีวิตได้นะคะ ตอนนี้ก็ ถึงวาระที่สมควรแล้วที่ท่านอาจารย์จะได้ กลับไปดูแลครอบครัวของท่านอาจารย์เองนะคะเนื่องจากท่านดูแลคนอื่นมามากแล้วค่ะ จากนี้ก็ ไม่มีอะไรจะให้ค่ะนอกจากอยากจะขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะและก็เป็นที่รักของทุกคนตลอดไปนานๆค่ะ และพวกเราก็จะรักและคิดถึงท่านเสมอค่ะขอบคุณค่ะ
ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวนก่อนเราอยู่เคียงกันเคยสุขเคยสันชิดเชยชวนหากจะสุขคำครวญนารมกับหวนรักใคร คำคุณรำพัน ฉันยังคงจำรังรักรังใครฝากรักมาจำนั้น แต่คุณกลับลืมคำไม่จดไม่จำช้ำใจพัน คอยทุกคืนวันเวียนเปลี่ยนพันให้มันคอยนอนยังละเมอ เธออยู่หน ใด
ร้อยรักร่ำแรมคืนระรื่นจิต ร้อยรักชิดสนิทแน่นแทนคำมั่น ร้อยหัวใจสื่อกลางระหว่างกัน ร้อยรำพันกลั่นเป็นรัก สมัครงาน ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้ช่วยปกปักพิพัฒนมงคลให้อาจารย์เสวียนเจนเขว้า อดีตประธานสาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร เกษมสุข เกษียณสัน สำราญกาย สบายใจ เป็นร่มโพร่มไทรให้กับรุ่นน้องการบริหารการศึกษาต่อไป ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ต้องขอขอบคุณอาจารย์เสวียนนะครับ ที่ให้ความรู้ให้ประสบการณ์ที่ดีๆแก่พวกผมนะครับ ก็ขอให้อาจารย์มีความสุขนะครับ มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ
สุขสันต์วันเกษียณนะคะอาจารย์ มีความสุขมากๆค่ะ
สิบนิ้วน้อมวันทาขอบูชาคุณความดี ให้คุณครูสุขเปรมปรี อย่าได้มีโรคภัยเบียดเบียนอย่าได้มีโรคภัยเบียดเบียน อายุวันนาสุขังมีพลังให้ท่านสดใส สุขกายและสุขใจ ลูกศิษย์ได้ มาอวยพรลูกศิษย์ได้ มาอวยพร
สวัสดีค่ะ อาจารย์เสวียนเกษียณสำราญ ขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็หนูการปริยาจะตั้งใจทำวิจัยให้จบจงได้ค่ะ สู้ๆค่ะ หนูจะทำให้อาจารย์ภูมิใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับกฤษณการพันเทศครับนักศึกษาปริญญาโทรุ่น สามสิบเจ็ด ครับ ครับอ่าเท่าที่ได้รู้จักท่านอาจารย์เสวียนเจนเฝ้านะครับท่านอาจารย์เป็นคนที่น่ารักมากนะครับอ่าย้อนไปถึงวันที่ ผมได้มาสัมภาษณ์นะครับเผอิญว่าเจอ อาจารย์เสวียนเป็นคนสัมภาษณ์พอดีนะครับก็เลยมีเบอร์ท่านอาจารย์ไว้นะครับ อ่าทีนี้ผมวันไปรายงานตัวเผอิญว่าผมไปช้าก็เลย โทรถามท่านอาจารย์นะครับผมก็ไม่รู้ตอนนั้นอาจารย์เป็นใครยังไงผมก็โทรไปอาจารย์ก็ให้คำแนะนำนะครับให้เบอร์เจ้าหน้าที่แล้วก็ติดต่อติดตามให้ก็ทำให้ได้เข้าเรียน ได้ได้นะครับ รวมถึงนะครับยังให้คำปรึกษานะครับคำแนะนำต่างๆนะครับในช่วงการเรียนนะครับมีปัญหาอะไรท่านอาจารย์ก็ให้คำปรึกษาตลอดนะครับครับอ่าหลังจากนี้นะครับก็คืออาจารย์ท่านอาจารย์ก็จะเกษียณแล้วนะครับก็ได้ยินข่าวว่าก็ยังยังยังอยู่ยังต้องอยู่ในอ่าแวดวงการการศึกษาอยู่นะครับก็ขอให้ท่านอาจารย์ อ่ายังมีความสุขนะครับกับวัยเกษียณครับ บ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ สุวดีสุขล้อม บริหารการศึกษารุ่นที่ สามสิบเจ็ด นะคะ เนื่องในโอกาสเกษียณอายุราชการของท่านอาจารย์ ดรเสวียนเจนเขว้านะคะ ดิฉันขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ จงดลบันดาลให้ท่านอาจารย์ประสบแต่ความสุขสมปรารถนาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ และขอขอบพระคุณท่านอาจารย์นะคะ ที่คอยให้คำแนะนำและคำปรึกษาตลอดระยะเวลาในการเรียนในมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายณรงค์ศักดิ์ฉายแม้น นักศึกษาหลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษารุ่นที่ สามสิบเจ็ด กับผมขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเสวียนเจนเข้าที่ท่านได้มอบความรู้ ประสบการณ์ในการทำงานในสายงานของผู้บริหารการศึกษา และเนื่องในโอกาสที่ท่านอาจารย์ได้เกษียณอายุราชการในปีนี้กับผมขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ท่านอาจารย์มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นร่มโพล่มไทรของนักศึกษาตลอดไป ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์มากๆครับ
เกษียณสำราญค่ะอาจารย์ สุมาพรแพงวงศ์สาขาการบริหารการศึกษารุ่น สามสิบเจ็ด ค่ะ ขอให้อาจารย์มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีความสุขในทุกๆวันนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์ที่คอยให้ความรู้ให้คำคำแนะนำแก่นักศึกษานะคะ ขอบคุณค่ะ
บ่อยากไกลหนีหน้า พัดเวลานั้นมาไล่ บ่อยากไกลจากเจ้า เวลานั้นพัดด่วนมา ในการเกษียณครั้งนี้ ขอให้ท่านอาจารย์อยู่ดีมีแรง อยู่แดงมีฮี ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ขอบคุณครับ
ขอมอบดอกไม้ในสวน นี้เพื่อมวลประชา จะอยู่แห่งไหนจะใกล้จะไกล จนสุดขอบฟ้า ขอมอบความหวังดังดอกไม้ผลิ สดสวัยอาณา เป็นกำลังใจให้คุณ เป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้มา ดวงตะวันทอแสง ไม่ถอยแรงหักร้าง เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแห่งฟ้าทานทน
เกษียณสำราญ
ความเคารพ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอบคุณคุณครูหรืออาจารย์
ขอบคุณครับอาจารย์
เหมือนกับเวลาคุณครูออกจากห้องแล้วเด็กนักเรียน
ขอบคุณครับ
นักเรียนเคารพ
อาจารย์นะ
นักเรียนเคารพขอบคุณครับ
ครับอาจารย์
คุณครูไหมล่ะ เพราะว่านักเรียนแล้ว
คุณครูดีกว่าครับคุณครูดีกว่า
ก้มหัวด้วยนะ
เดี๋ยวคุณครูหรืออาจารย์อ่ะ
เออ
นักศึกษากับอาจารย์ดีกว่าไหมมันจะตลกไหม
เอออาจารย์
โอเค
พี่หมีเอาพี่อ่านข้างหลังหน้าแต่ละคนก็ดูไม่เป็นนักเรียนกันเลย พี่หมีเอาพี่อ่านไปไว้ข้างหลังมาไปดินักศึกษาทำความเคารพนะ
เอา
หน้า ห้องเรียนออกก่อนจะเอาหน้าหน้ามันหน้ามันทะลุ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งให้ให้ออกจากห้องเรียนก่อนใช่ไหม
ออกออกจากห้องเรียนก่อนเซตหน้าก่อนอย่าเพิ่ง
เอาเซตหน้าก่อน
หมีนี่มันโปรแกรมอะไรไม่ของเขามันไม่ได้
ซูมครับพี่ซูม
มันเปลี่ยนตรงไหนนะ
มันไปตรง
หน้าต้องใส่ background แล้วมัน
ไป
จะจดชื่อคนคุยเดี๋ยวนี้
นี่คือเอา background ออกแล้วนะครูครับ
ต้องใส่ต้องใส่ต้องใส่อันนั้น
ต้องใส่อ่ะโอเคอ่ะใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปห้องเรียนก่อน ห้องห้องเรียน
เป็นลูกครูใหญ่จะทำอะไรก็ได้
ทำไมเป็นอย่างนี้วะ โอเคแบบนี้อันนี้โอเค
เฮ้ยทำไมของใครดำโอ้ ของใครดำของใครได้ไหมอ่ะใช่ของพี่ของพี่ไม่ดำก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
ทำไม
พี่เนยใช้ iPad
เป็นสีพื้นหรือเปล่า
เออใช่มันเป็น iPad พี่อ้อเปิดไฟเดี๋ยวไหมพี่อ้อ มันก็ไม่ได้อยู่ดี
พี่เบล นั่งทับใครอยู่
ทับพี่นี่แหละทับตัวเองนี่แหละ
โอเคอยู่นะโอเคอยู่ไหน
ได้อยู่ได้
ฝนตกอีกแล้ว
หน้าบอกครับเรคคอร์ดอยู่
หน้าลองสิ
น่ากินขนมอยู่ นักเรียนเคารพอะไรนะ เอาอย่างนี้มาเอา
นักศึกษาหรือนักเรียนฮะ
นักศึกษา
นักศึกษาสิ
นักศึกษาเคารพเหรอ เอานะ
นักศึกษาทำความเคารพก็ได้
เกษียณสำราญ